สวัสดีค่ะ วิดีโอคลิปนี้นะคะ ครูก็จะมาแนะนำเสื้อถักอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นแบบนี้ อ่าลักษณะของตัวเสื้อก็จะเป็นแบบนี้นะคะเออวิธีถักดอกนี่ครูได้สอนไปแล้วนะ วิธีถักดอกวิธีต่อดอกครูได้สอนไปแล้ว วิดีโอคลิปแรกนะคะ คลิปแรกจะเป็นเสื้อตัวสีเหลือง ซึ่งมันมันเออครูได้สอนถักไปประมาณ สองสาม ปีที่แล้วนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าใครยังชอบเสื้อตัวสีเหลือง แล้วยังหาวิดีโอไม่เจอเดี๋ยวครูจะแปะลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนี้นะคะ ตัวสีเหลืองนี่ก็จะเป็นคอปาดนะคะ คอปาดปาดเยอะๆเลยแหละ แล้วก็เป็นเสื้อเอวลอยนะคะ เซ็กซี่หน่อยๆใส่แล้วไม่แก่เนาะ <laughs> แล้วก็แขนเสื้อก็จะเป็นแขนเสื้อแบบย้วยๆหน่อยนะคะ ครูก็จะแปลงแบบเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นคอที่มันตื้นขึ้นมาหน่อยเนาะ แล้วก็จะผสมด้วยลายโซ่นะคะ ลายโซ่แล้วก็ลายพัดใหญ่ นะคะ ลักษณะของตัวแขนก็จะเป็นแขนบานๆเหมือนเดิม แล้วก็จะจบลงด้วยลายพัดใหญ่นะคะ เอ่อถ้าใครถ้าใครที่จะถักตามต้นแบบนี้นะ ครูใช้ไหมเส้นเล็กนะ ถ้าเป็นตัวนี้นะคะ จะใช้ไหมเส้นเล็กประมาณเบอร์สิบหก ถ้าใครรอบอกไม่เกินสามสิบหกนี้ก็จะใช้ไหมประมาณสองร้อยห้าสิบกรัมนะคะ จะใช้ไหมประมาณสองร้อยห้าสิบกรัม หรือถ้าใครรอบอกใหญ่กว่านั้นประมาณสี่สิบสอง ประมาณสี่สิบสอง สี่สิบสี่นะคะ ก็ซื้อไว้ที่สี่ร้อยกรัมเลยนะคะ แนะนำให้ซื้อไหมเผื่อนะคะ อย่าอย่าซื้อไหมที่มันแบบพอดีเลยนะคะ เราจะต้องมามานั่งลุ้นเนาะว่ามันจะพอหรือมันไม่พอนะคะ แล้วเจอกันในวิดีโอต่อไปนะคะ เป็นวิธีการถักเสื้อตัวนี้ เจอกันวิดีโอถัดไปนะคะ